I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
ทุกคนคะ วันนี้เราก็ทำกับข้าวเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามีสิ่งที่แปลกตาค่ะ คุณมาทำอะไรคะ
มาช่วยทำกับข้าวไงครับ
วันนี้ฟ้าครึ้มมากเลย นี่ทุกคน ฟ้า
น้องๆอยู่หลายคนนะกลัวหนูเหนื่อย
อ๋อ วันนี้เราก็ทำเป็นแกงเห็ดผักหวานนะคะ แล้วก็ซาไก่ของอีสานนะคะ ไม่พอนะคะ เรายังมีส้มตำด้วยนะคะทุกคน นี่สตอก็ขาดไม่ได้ และนี่นะคะ ผู้ช่วย เหรอ กินได้ไหมเนี่ย ฮะ
กินได้
โอ้หิวน้ำจังเลยหิวน้ำโอ้โหทำอะไรพี่เน
อะไรครับฟุ๊ก
โอ้โหครูเบียร์
อะไรครับ
ทำอะไรเนี่ย
มะละกอสิครับ กินไหม
โอ้นี่ผมรู้จักพี่เนมา ผมเพิ่งเคยเห็นพี่เนทำกับข้าวเนี่ยวันเนี้ย
น้องๆมาก็ต้องทำให้ดีหน่อย
เอ้ยน้องกี่คนพี่น้องกี่คน
อืม
น้องน้องทุกคน
น้องทุกคน
น้องทุกคน รักครูเบียร์ไหมรักครูเบียร์ไหม
แน่นอนอยู่แล้ว
รักใช่ไหม
อืม
รักอยู่แล้ว
โอ้ยนี่
รอกินเลย
ลูกไฟลูกหินครับ
หาทำ
หาทำ
เสร็จแล้วครับ ส้มตำครับ แกงเห็ดครับ ซาไก่ครับ
ไปครับ
ผัดผักครับ ดูอาหารวันนี้ แกงลูกหมีครับ วันนี้ได้ข่าวว่าทำอะไรนะ น้ำพริกกะปิเหรอ
ใช่ครับ อร่อยมากเลยครับ
นี่ทุกคน
ผมลองชิมครับผม อร่อย
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับอะไรครูเบียร์ทำครับไม่ใช่ผมทำ
อะไรครับ <laughs>
เก่ง
เสร็จแล้วครับ ส้มตำครับ แกงเห็ดครับ ซาไก่ครับ
ไปครับ
ผัดผักครับ ดูอาหารวันนี้ แกงลูกหมีครับ วันนี้ได้ข่าวว่าทำอะไรนะ น้ำพริกกะปิเหรอ
ใช่ครับ อร่อยมากเลยครับ
นี่ทุกคน
ผมลองชิมครับผม อร่อย
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับอะไรครูเบียร์ทำครับไม่ใช่ผมทำ
อะไรครับ <laughs>
เก่ง
เสร็จแล้วครับ ส้มตำครับ แกงเห็ดครับ ซาไก่ครับ
ไปครับ
ผัดผักครับ ดูอาหารวันนี้ แกงลูกหมีครับ วันนี้ได้ข่าวว่าทำอะไรนะ น้ำพริกกะปิเหรอ
ใช่ครับ อร่อยมากเลยครับ
นี่ทุกคน
ผมลองชิมครับผม อร่อย
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับอะไรครูเบียร์ทำครับไม่ใช่ผมทำ
อะไรครับ <laughs>
เก่ง
อยากเธอน่ารักกว่านี้ได้ไหม อยากทำตัวเหมื อนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยจะดีกว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอ จะได้ไม่เผลอทำอะไรห่วยห่วยไป ฉันจะยอมยับยั้งชั่งใจ จะอยู่แบบคน